<laughs> เก่ง แต่เฉย ตอนนี้กู๊ดนางกวัก ไปยืนไหว้สิ ยืนไหว้นางกวักสิ <laughs>
ไทยชหนึ่งที่ขนง
อืม สมัยนี้ สมัยก่อน มันเปิดขึ้นได้นะ
ฮะ
มันยกขึ้นได้
อ๋อเหรอ
นี่ของแม่เป็นแบบนี้
มีหนังสืออะไรด้วยเนี่ย
หนังสือสมัยก่อน แล้วพอ
ตัวเล็กจัง
ใช่
นานมาก
รู้จักอะไรบ้าง
ไข่เจียวก็ ไก่ย่าง ไม่รู้อะ
เย็นโตโฟ
ไข่ดาว
ขนมใส่ไส้ อืมกอไก่ได้ยัง กอไก่กี่โมง เริ่มละ เริ่มกอไก่ละ ความเชื่อต่างๆ หวย ขูด เขาก็จะไปขูดต้นไม้กันนะกูดเอาป้ายโรย อันนี้พญาปลวก ห้องสุดท้ายแล้วลูก แล้วก็มาทาบทาบตัว <laughs> หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย